สวัสดีครับทุกคน ปลูกแตงโมในกระถาง ง่ายนิดเดียววันนี้มาแต่งนี่ครับแต่งแขนงครับทุกคน ตัดแขนงออกนะครับทุกคน แขนงที่ ออกมาจาก ต้นหลักนะครับ เราปลูกในกระถางนะครับเนื่องจากว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกเราทุกคนเราก็มันต้นกล้ามันเหลือเราก็มาจิ้มใส่กระถางทรงเสด็จนะฮะแต่ครั้นี้เรามาทำคลิปแชร์เป็นว่าปลูกในกระถางก็ปลูกได้นะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องไป อะไรมากมายปลูกกินเองทุกคนเราไม่เน้นง่ายๆหลังจากที่เราตัดแต่งแขนงทิ้งเราก็เอาปูนครับปูนกินหมากมาป้ายแผลครับ ป้ายแผลแห้งครับไม่ให้เป็นเชื้อราทุกคน ปล่อยให้เขาเลื้อยนะครับปลูกในกระถางแล้วก็ ปล่อยให้เขาเลื้อย ขึ้นมาบนหลักนะครับแล้วก็นำเชือกฟางมามัดลำต้นไว้ นะฮะมัดลำต้นไว้เพื่อให้เขาพอยอดก็พุ่งไปทีแล้วก็มัดทีแก้อันล่างมัดอันบนแก้ล่างมัดอันบนไปอย่างนี้ครับ ก็การดูแลรักษานะครับก็จะมีเพลี้ยอ่อนนะครับผมเพลี้ยอ่อน มารบกวนนะครับก็ ฉีดป้องกันแมลง3 วันครั้ง7 วันครั้งครับผมรดน้ำเช้าเย็นครับกระถาง ก็ มันเป็นแนวทางว่าเราสามารถปลูกในกระถางได้กินได้นะครับ ลูกเริ่มติดแล้วนะครับทุกคน เนี่ย ลูกติดแล้ว มาอัปเดตให้ทุกคนดูนี่ฮะ หลังจากที่ลูกเราติดนะครับเราก็จะมาห่อลูกด้วยนี่ฮะถุงห่อเมลอนของเรานะครับห่อไว้ครับผม ห่อไว้ครับ ก็ เพื่อป้องกัน หนอนกันมันทองต่อยพวกอะไรต่อยลูกกับลูกมันจะเสียลูกมันจะเบี้ยว นะทุกคนเนี่ยเราก็ห่อไว้ครับผม ติดลูกประมาณนี้เราก็ห่อมั่นใจว่ามันติดแน่แล้วนะครับเราก็เลยห่อไว้ครับทุกคน แล้วเราก็จะรดน้ำอย่างเดียวรอเวลาเก็บเกี่ยวเลยครับผมว่ามันจะได้ลูกแค่ไหนครับผม แล้ววันนี้ก็มาถึงครับทุกคน เราก็จะมาผ่าแตงโมครับเนี่ยก็ในกระถางใบเล็กๆนะครับ ลูกก็ตกประมาณโลครึ่ง2 โล 3 โลนะ ไอ้ลูกนี้แก่กว่าเพื่อนเลยรีบแก่ผมก็เลยมารีวิวเนื้อทุกคนดูว่า เถามันลงแล้ว เราก็ว่าจนเถาลงก็ดูว่าเป็นยังไงครับปลูกในกระถางใบเล็กๆกินเองทุกคน ต้นมันเหลือเรามาจิ้มๆว่าก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะปลูกแตงโมกินเองง่ายๆครับไม่ยุ่งยากอะไรปลูกน้อยๆต้นดูแลง่ายมากทุกคนโหเนื้อเป็นทรายหวานเจี๊ยบครับผมลองไปปลูกดูนะครับมีอะไรเม้นมาถามได้ครับทุกคน